อยู่อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติสระบุรีเหรอหลวงพ่อ อ๋อเอ๊ะ หลหลวงพ่อจะเอ่อทอดพระป่าเหรอวันไหนอ่ะ มัน วันวันที่วันที่เท่าไหร่ครับวันที่เท่าไหร่ อ๋อสิบตุลาเนาะใช่ไหม อ๋อ อ๋อ หลวงหลวงหลวงพ่อที่ที่วัดมีพระกี่รูปนี่ สี่รูปใช่ไหม อ่า อ่า เอ๊ะแล้ว แล้ว ตอนตอนนี้เอ่อหลวงพ่อไอ้ เจ้าภาพทางไหนบ้างนี่ที่ทอดพระป่าอยู่ เหรอ อ่า อ่า ที่
ขอหน่อยว่า
ครับ
มีวาจาที่เศรษฐกิจของพ่อมามานะผู้การเดินขอเจริญพรหายเจ็บหายจนนะโยมเนาะ
หลวงหลวงพ่ออยู่ที่สำนักสงฆ์ไหมฮะตอนนี้
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เอามาเข้ามาเที่ยวนะตอนนี้โควิดเยอะคนไม่ค่อยเข้าก็เลยมาบอกคุณนะคุณโยม
อ๋อ ตอนนี้กำลังสร้างอะไรอยู่อ่ะหลวงพ่อที่สำนักสงฆ์
แล้วนะทำให้เจริญรุ่งเรืองก่อนนะ
อ๋อเหรอโอ้ สุดยอดเอ๊ะอันนี้อันนี้เรา
สมบัติอำนาจประภา
เราเรายกเป็นวัดแล้วยังนี่ ยกเป็นวัดแล้วยัง ที่
เสนอเรื่องวัดระดับโยมเสนอว่าจังหวัดเจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้าจังหวัดเดี๋ยวก็ลงมา
อ๋อ
แต่ต้องขอ ขอน้ำลงหน่อยนะไปอ่ะ ถ้ามาไม่ถูกก็กด Google มานะคุณโยม
อ๋ออ๋อกดกด Google ขึ้นเลยเนาะ อ่า
เอาขึ้นแล้วที่กดมาจะเห็นวัดแล้วนะ
หลวงพ่อถามหน่อยพอพอดี เอ่อเห็น เห็นเห็นข่าวว่าเนี่ย เอ่อพระ พระของหลวงพ่อเนี่ย ไปเรี่ยไรแถวแถวนนทบุรีนี่พอรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เหรอพระพระหลวงพ่อเหรอหรือว่าตัวหลวงพ่อเลย
ถ้าหลวงพ่ออยู่เจ้าว่าไม่วัดหลวงพ่อวัดแต่นั้นพระเกศ
อ๋อพระลูกศิษย์เหรออ๋อ
ใช่แล้ว
เอ๊ะเราไปเรี่ยไรข้ามเขตมันผิดนะหลวงพ่อพอรู้ไหมนี่
ที่เราโยมนะไอ้ผมโควิดสิบเก้ามาเขาก็ลคนนั้นคนไหนทำไปทำเกียรติทำอะไรหรอกโยม
ฮะ โอ้ยมันอนุโลมไม่ได้นะเรื่องแบบนี้นะ ตักเตือนลูกศิษย์บ้างเด้อพระชื่อพระอะไรอ่ะที่ที่มาเนี่ยหลวงพ่อ
นะ
ชื่อพระอะไรอ่ะที่มาเนี่ย
ภาษีภาษี
พระศรีนะอ่าอ่า
อ่าตรงนี้ร่ำรวยนะโยม
อ่าอ่าหลวงพ่อตักเตือนนะอย่าให้มีอีกนะ
อ่าอ่าอ่าตรงนี้ร่ำรวยนะ
อ่า
อ่าขอเจริญพร
เต็มกันทั้งวัดเลย
ก็เลยแบบถ้าไปขอความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ทราบเหมือนกันต้อง
อ่า
ต้องลองคุยนะคะ
แล้วแล้วข้างหลังมันออกได้ไหมออกออกทางเดียวไหม
ได้ค่ะได้
อ๋อข้างหลังออกได้
ข้างข้างหลังนี่จะเป็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะคะสี่
อ่า
อ๋อ
ห้าโครงการ
ไปออกไปทาง สุเหร่าเขียวอะไร
เอ่อ
สะพาน
จะออกจะออกสามวังนะคะซอยสามวังไปไปสะพานพระรามสี่
อ่า
ค่ะตรงนี้
อ่า
มันจะมีหมู่บ้านอะไรเยอะ เยอะเลย เวลาเข้าในอย่างในเพอร์เฟกตรงนี้ก็เพอร์เฟกไม่ทราบเพอร์เฟกตรงไหนอะคะพูดว่าเพอร์เฟก
อ่าเพอร์เฟกต์เอ่อ ไอ้รัตนา
อ๋อรัตนาที่นี่มีของเพอร์เฟก
ขนาดหมู่บ้านที่เขาบอกว่ามีการรักษาความปลอดภัยอย่างดีนะ
อ่า
พระ ก็ยังร้องเรียนว่าพระเข้าไปในนั้น
เข้าไปได้
ครับ
เพราะว่ายามอ่ะมันความผิดของยามด้วยยามอ่ะอย่างในเพอร์เฟกเนี่ยเขาจะปล่อยให้เข้าพอ
เออเหรอ
พอเขาไม่ค่อยไม่ค่อย strict เท่าไหร่อะค่ะ
ครับ
ประมาณช่วงประมาณนี้ค่ะเวลาประมาณนี้
กี่โมง บ่ายสองเหรอ
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเพราะว่าเมื่อวานหนูมาหนูมาถึงเนี่ยประมาณเที่ยงแล้วหนูขายของแป๊บนึง
แสดงว่าน่าจะพอทันใช่ต้องแจ้ง
ครับ ถ้ามามาเก็บเนี่ยต้องเก็บหลายล้านนะ
ใช่
ผมดูแล้ว
พี่พี่รบกวนงี้ได้ไหมว่าถ้าถ้ามาเนี่ยช่วยโทรแจ้งพี่
ครับ
ได้ค่ะ
พี่จะเข้ามาจัดการนะ
ได้ค่ะ
นี่ท่านเป็นผอสาธารณพุทธจังหวัดนนท์
อ่า
ก็คือ
<laughs>
มีคนร้องเรียนไปอย่างเงี้ยแล้วท่านก็ต้องมาลงมาดู
เออ
พระที่อ่าประพฤติ
หนูก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
เอาเพิ่งเคยเห็นอ่ะ
<laughs> ค่ะ
งั้นขออนุญาตจดเบอร์พี่หน่อยนะ
ได้ค่ะ
ฮะ
ถามเขาก็ได้ว่าเขาเคยมาบ่อยหรือเปล่าเพราะว่าลุงเขาจะนอนนี่ประจำ
อ๋อโอเค ศูนย์แปดสองจ้ะ แปดแปดเก้า หนึ่งหนึ่งสองสอง พี่บอมเนาะ
อืม
แต่หนูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ต้องถามพี่นะ
ค่ะ
พี่ รบกวนหน่อย
หากินแล้วอย่างนั้นอ่ะ
อาจจะเป็นตัว คล้ายๆแอบอ้างเป็นตัวแทนวัดมา
ใช่ใช่
แล้วก็แบบพวกซองผ้าป่าแต่ว่ามาก็จะปฏิเสธไปเลยบอกว่าไม่สะดวก
เรียอะไร
แต่มาบ่อย
จริงๆ จริงๆพระเรี่ยไรก็ไม่ได้นะเพราะว่าพระเนี่ยจะต้องขออนุญาตในการเรี่ยไรเพื่อ
ค่ะ
เรื่องอะไรมีความจำเป็นยังไงที่ต้องเรี่ยไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ถ้าอะไรอย่างนี้หนูหนูก็ปฏิเสธเพราะว่าก็ <laughs> มันก็ไม่ถูก
พระเรี่ย พระเรี่ยไรอ่ะมันไม่ค่อยมีหรอกน้อย
ค่ะ
เดี๋ยวทางพี่จะแจ้งเจ้าคณะอำเภอวัดบางไผ่
อืม
แล้วเดี๋ยว
ให้หนูโทรหาเจ๊ให้
ก็ในกรณีที่ มีชายแต่งกายคล้ายภิกษุนะครับวางถังผ้าป่านะครับบริเวณตลาดใหม่สมบัติบุรีเนาะทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนนทบุรีก็ได้สนธิกำลังกับกอรมนนนทบุรีนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบนะฮะก็พบในส่วนของ ถังถังผ้าป่านะครับที่ระบุว่าเป็นสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีนะครับนำมาวางตามร้านค้าต่างๆนะครับเพื่อให้ ทางร้านค้าเองแล้วก็ผู้ที่ใช้บริการของร้านค้าเนี่ย มา ร่วมทำบุญนะครับโดยได้จัดวางเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไป ประมาณช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ทางผู้ที่แต่งกายคล้ายภิกษุเนี่ยก็จะมาเก็บ ถังผ้าป่าในวันที่สิบเอ็ด กันยายนครับ
แล้วอ้าง ทางเจ้าที่ได้ตรงไปตรวจสอบอะ ได้ตรวจสอบว่าเป็นพระปลอมหรือพระจริงครับ
คือคือตอนนี้เองเนี่ยเนื่องจากว่า เราได้ตรวจสอบกับทางกล้องวงจรปิดในส่วนของ ร้านค้าที่ ที่เกิดเหตุนะครับก็ ยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเป็นเป็นพระจริงหรือพระปลอมนะครับแล้วก็วันนี้ที่ลงไปก็ ไม่ปรากฏผู้ผู้ ที่แต่งกายในในเหตุ นะครับก็คิดว่าเดี๋ยว คงต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบอีกสักระยะครับผมครับ เองนะครับต้องต้องเรียนว่าใน ในส่วนของการดำเนินการเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว ในเรื่องกรณีนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นในเรื่องของการเรี่ยไรนะครับซึ่ง ทางคณะสงฆ์เองก็มีคำสั่งมหาเถรสมาคมเรื่อง ควบคุมการเรี่ยไรพศสองห้าสามเก้านะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยไม่สามารถดำเนินการแบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยนะครับ แม้แต่เป็นพระ จริงเองก็ไม่สามารถดำเนินการ แบบนี้ได้นะครับ ต้องขออนุญาตเจ้าคณะปกครองนะครับตามลำดับชั้นนะครับแล้วก็ต้องเข้าคณะกรรมการเลี่ยรายของคณะสงฆ์ในจังหวัดนั้นๆแล้วได้ใบอนุญาตถึงจะสามารถดำเนินการได้ครับยิ่งการดำเนินการเลี่ยรายข้ามจังหวัดยิ่งยิ่งทำไม่ได้เลยนะครับต้อง ต้องขออนุญาตทั้ง คณะสงฆ์จังหวัดตัวเองแล้วก็คณะสงฆ์ในจังหวัดที่จะไปเลี่ยรายนะครับผมครับ
แล้วถ้าตรวจ
ถ้า ถ้าถ้าตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าเป็นพระปลอมเนี่ยนะครับเราก็ต้องอ่าแจ้ง อ่า แจ้งความดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายคดีอาญาที่สองศูนย์แปดนะครับเรื่องแต่งกายเลียนแบบสงฆ์นะครับตรงนี้เองเนี่ย ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับต้องร่วมกับพระวิญญาธิการที่อยู่ในพื้นที่นะครับรวมถึงคณะสงฆ์นะครับในการกวดขวัญ กวดขันเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเอ่อเรื่องนี้ หมายถึงความมั่นคงของพระพุทธศาสนาของประเทศไทยของเราด้วยครับผมครับ ถึงพี่น้องประชาชนนะครับหากพบพฤติกรรมแบบนี้นะครับ อขอให้แจ้งเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์หรือสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนะครับให้ดำเนินการตรวจสอบพฤติกรรมนะครับเพราะว่า ตรงนี้จะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนะครับแล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อพระศาสนาเขาของเราในภาพรวมนะครับขอบคุณครับ